กูไปเข้าห้องน้ำก่อน ไอ้ตั้ม นักเรียนม.3 เดินเข้าไปในห้องน้ำเก่าหลังโรงเรียน เป็นห้องน้ำที่ใครๆก็ไม่อยากใช้ เพราะลือกันว่ามีผีเด็กผู้หญิงผูกคอตายในห้องสุดท้าย ตั้มเดินเข้าไป เงียบ มีแค่เสียงลมพัดผ่านต้นไม้ ตั้ม เสียงแหบพร่ากระซิบดังขึ้นเบาๆ ใครวะ ตั้มหันขวับ มองไปรอบๆ แต่ไม่มีใคร เขาก้าวเข้าไปที่อ่างล้างหน้า เงยหน้ามองกระจก ภาพสะท้อนในกระจก เขาเห็นตัวเอง แต่ด้านหลังมีเด็กผู้หญิงผมยาวยุ่งเหยิงยืนจ้องมาที่เขา ตั้มเบิกตากว้าง เหงื่อแตกพลั่ก หัวใจแทบหยุดเต้น เด็กคนนั้นแสยะยิ้ม ก่อนที่ปากของเธอจะฉีกกว้างไปถึงใบหู ออกไปจากที่นี่ ก่อนที่มันจะเอาตัวแกไป ตั้มกรีดร้องออกมา วิ่งพรวดออกจากห้องน้ำ